สวัสดีครับผม มื้อนี้มีคลิปนะครับ ขุดมันพรานก๊อฟครับมื้อนี้
เป็นไปบ่ได้
หัวมันครับผม
เป็นไทบ้าน อยู่ง่ายกินง่าย บ่เดือดร้อนไผแบบนี้ล่ะ
พื้นที่ก็สิเบิ่ง 2 ไร่นี่นะครับผม ขุดโดยคูโบต้า L50 ครับ
ปล่อยอีกนี่
เริ่มขึ้นแล้ว มัน
ได้
อะไรครับ
เงินเส้น
ยกมือไหม มันเจ้าของมันนะ โอ้ หัวมันครับ
มือเดียว
เริ่มขึ้นแล้ว
คันเงิน คน คันเงินบ่เบิด
หัวมันครับผม ราคาคุยวางดีกว่า ซ้ำเขาตัวอีกที
อันนี้ก็นี่เนี่ย
นี่ล่ะเขาก็ว่าของแท้
นี่แหม อันใหญ่ๆ แหม
ขายลำก็บอกเพิ่นได้ไหม
นี่แหมหัวแหม
เออ เนี่ยนะ นั่นละ
มันบ่ได้เอาหัว มันเอามัน เอาขายตะล่ำมัน
นี่ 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 นี่
เออ มีหัวเดียวแล้วหมดแปลง <laughs> สวมหัวยืนมือไปต้นมัน
บ่ แต่ว่าให้คือเป็นหัวสีใหญ่อยู่ คือต้นงามนี่ทั้งนั้นนี่ ทั้งนี้ มันเป็นจังซี่บ่ทั้ง
ไปก่อนครับ
ฮะ
ไปเบิ่ง
แห้งสูงกว่าทั้งนั้น
พูดรอบต่อไปบง 90
ไปติดตามนะครับ
อันนี้ก็สิ
ครับ ปล่อยมันเฮ็ดคนเดียวเลย เจ้าของมัน เครียดนะครับ ปล่อยเฮ็ดคนเดียว ให้แล้ว โอ้ เฮ็ดข้าวเดียวได้แล้วครับ รถหนึ่งแล้ว เครื่องรถแล้ว ไกลแล้ว ปกติเราก็เฮ็ดมื้อละรถตัวนี้งาน เฮ็ดตั้งหลายจ้ะ
เอ้ย มื้อนี้ต้องเอาสาม
ทำมาได้ เราเลี้ยงให้มื้อ 150 มึงเนาะ
เอาไปซ้ำนั่นแหละ
เอาไว้ต้น
เราก็เลี้ยงนี่นะ หักค่าเราออกนั่นตัว
คนตายย่ำยังเขา ย่ำของมันซาวันนี้ ย่ำก้นมัน โอ้ ขอลาเลย ก้นย่ำของคนซาอันตัว
แม่นบ่ล่ะ มันจะสิพอกันกันอยู่นี่ก็ได้
ใส่เครื่องรถแล้วครับผม พักเมื่อย ข้าวครับ
ครับ มึงปลูกขายลำบักป๊อบ ดู
<laughs> เว้ย
ครับละ
เดี๋ยว ต้นนี้มันสม มันสิซ้ำขายแข่งขาตัวอยู่ตัว ต้นมันน่ะ
เอาต้นมันเนาะ
หัวซ้ำนี่ ดูให้กูต้น ต้นซ้ำนี่ยังว่าใหญ่อยู่นี่
<laughs> อันนี้เน้นต้นบ่เน้นหัว
ต้นน้อยก็นี่ หัวซ้ำเอาขึ้นว่าไง
ให้ อย่าให้ อย่าให้ ไปตีเดียวติดนี้หน่อย
มา ได้อยู่ดอก ก็จำว่าสามหรือสี่ผมรู้
เอ้ย เข้าน้ำหนัก เข้าน้ำหนัก
เราขึ้นมาซ้ำนี่ก็เครื่อง
คนมาเพิ่มอีกสอง เล่นร่องกับเกมซอย
อย่าไป หัวกูเด้อกูนอนเลยดิ นอนในห่มเด้
ว่านอนในทอ
มื้อนี้เฒ่าแก่ว่าเดี๋ยวสองรอบเลยมื้อนี้เฒ่าแก่ขี่ที่ครับครับ
สามสามสามมื้อนี้
สามแล้วซั่นนี่
ตามไป
โอ้
ได้อยู่สามเที่ยวกันไปจน
ใจอยากเบิ่งเบิดนี่แหละ
เดี๋ยวก็คุ้มราคาเงินจ้างวะ
เอามื้อเดียวเบิดเบิดแปลง
โอ้ยเฒ่าแก่กี่ที่อดเอาด้วยเฮาน้ำแข็งก็บ่มีกินนะครับเฒ่าแก่นี่
เอ็มร้อยได้ซื้อเอาเลยเอ็มร้อย
<laughs> มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานยังเฮ็ดงานนำจักเสียเลยครับนี่ ถุงมือก็บ่มีน้ำแข็งก็ได้ซื้อมากินเอานี่เพิ่นหน้าเฒ่าแก่เบิ่งไว้
มาไปโจทย์นี่
เออ
เอานี่เอาเอาเบิดเอาเบิด
ไหนต้นยกไหมโอ้หัวมันครับหัวมัน โอ้ย
กระไส้กับบ่แมน
หนวดมันตัวนี้
ก็ลืมเอาให้มัน
เอาขึ้นรถนั่นเนี่ยเขาดีเครียดดิบายเราเอามันนะใหญ่ที่สุดได้แปลงแล้วโอ้ยนี่ครับเมิดแปลงครับ
นักครับนัก
มีตัวนี้เลยติเมิดแปลง
เดี๋ยวนี่แล้วนี่มันจำนี่ละ
เอาหัวหน่อย
ไม่เดี๋ยว
ว่าหน่อยสุดหาก่อนหามันได้บ้าง
หัวกระไส้บ่
นี่ครับโอ้ยของแท้ครับผม <laughs> มันมีห้อยขาดเลยครับนี่มีเป็นหัวเลยนี่มันมีห้อยขาดเลยนี่เงาหนึ่งเลยนี่เอาขึ้นให้เขาก่อน
ของมันไรกูแฮงยังท่านพูดอยู่
<laughs> คุณบุญเลยบอกเราไปถ่ายวิดีโอเลยลง YouTube ตัว
ท่านพูดอยู่พูด
มือนี่หัวหนาวเจ้าของนายจ้างมันว่าเจ้าสองรอบครับมือนี่สามมือครับในใจ
สองก็ได้
ขาดทุน
มาเด้อไปหากินแบบนี้เอาผักบุ้ง
โอ้อ่างเลยวะแล้วเอาขึ้นหนาแล้ววะเนี่ยบุ้ยมันทางนี้บ่แม่นโซ่ตุเตียงต้องไปฟังพุ่นย่ามรถผ่านมันต้องผ่านทางพุ่นตุเตียงเห็นทางนี้นี่ <laughs> พุ่นเอาไปสั้นฟังพุ่นไว้แม่เอาไปสั้นทางพุ่นหน่อยตุเตียงเห็นไหม
มันบ่ได้ห่อนห่อนบ่ไหว
นะครับผมไปโยนมันนะครับเจ้าของสวนเขาตาเดียกเสร็จแล้ว เออเจ้าของสวนแนมนาแล้วครับผมเท่าเมียก็ไม่ได้กินน้ำอะไรเลยครับแปลงนี้
มันว่าเตรียมรถบ่ให้กินน้ำ
น้ำเขาก็หากินมาเองนะครับทุกอย่างอย่างนี้แปลงนี้โอ้ไว้ไว้
เขาหากินเอง
แม่น
หากินไผกินนั่นไปกินอยู่ในบ้าน
มันบ่บอกไปกินที่วัด
ใกล้วัดไปหากินอยู่วัดเอาบ่
ร้านกระพุงกาแฟอยู่หั่นน่ะกว่าละ10 บาท
ตายแล้ว
เอามา
อยากกิน
เอามาขายบ่ได้เอามาให้กินซื่อๆนี่เอ็มร้อยกับกาแฟ ครับเงาใหญ่เลยเอานี่ เบิ่งเงาอะ
ครับ ใครอยากได้พันธุ์ติดต่อได้นะครับ กับพานก๊อฟ
ผมมีห้อยขาดเลยนี่
นี่ครับ
เบิ่งเงาซ้ำแขน
ต้นทำแขนครับ หัวตะลิโป้มือครับ สนใจติดต่อเลยครับพานก๊อฟมีเยอะแยะ
ต้นเอาไปกินหมดปุ๋ย บ่ลงหัวเลย หัวบ่ดีคือเจ้าของให้ครับ มันแปลงนี่เสาอีหลีมันบ่มีหัวเลยเสาเลยมันแปลงนี่ มันแปลงนี่โรคซึมเศร้า หัวบ่มีหัว
มันเจ้าของให้อยู่ตลอด
โอ้ ของว่าของว่านั่นเนาะ ปุ๋ยก็บ่หยังก็บ่เฮ็ดเนาะไปซิดเบ็ดเสืออยู่มันได้ส่ำนี้ก็ว่าดีตัวเนี่ย มันได้หลายโพดตัวเนี่ย
ทีนี้ศึกษาไว้อะ
เออ
โสเจียงพืชผลส่งเข้าประกวดครับ
ครับผมมาถึงลานมันนะครับผมรอบแรก
มันไอเนาเจ้าเอาบออยู่ในอัลบั้มดินบ่หลายคือหัก
ลงเลยจนเดียR310ครับ มันพันกอบครับ แล้วตอนแรกอีกรอบหนึ่งครับผม ฝนตกมาขึ้นดินห้อยกี่ลายยังไงครับ โอ้รอบสองมาแล้วครับผมฝนเกือบมาครับ ผู้จัดการใหญ่มาแล้วคุณตั้งฝ่าบนห้องแล้ว
จอดเพิ่งก็อาบน้ำมันเน่ามัด
ฝนก็สิมาครับผม เดี๋ยวก็ถามเบิ่งขากลับครับมามัน ตอนนี้เรามาเบิ่งขึ้นมันก่อน เจ้าของก็โอ้เอาตั้งงานครับบ่ให้เศร้าเมียเลย
ผมมาเลยเจ้าของ
เออ
มาซับเลย ไปพุ่นข้างหน้าซักใส่พุ่น
เออเนี่ยเก็บเอารถเนี่ยเก็บเอาเฉพาะรถน่ะจะไปเฝ้าเพชรซุ่มนั่นน่ะ เอาเป็นเที่ยวไปนี่แม่เฮ็ดงานบ่เปลี่ยน นี่แหละว่าถาม ฮะ
ไปเลี้ยงสันแห้งบ่แล้ว <laughs> ไปเลี้ยงสันแห้งบ่แล้ว
บ่ต้องไปเอาซุ่มนั่นน่ะเอาแต่ส่วนเนี่ยไป
ครับ ครับ ขามร่องอยู่แล้วแม่มขึ้นไปก็
เดี๋ยวไปเบิ่งครับ รถมาแล้วครับ โอ้ฝนตกครับ
ถ้ามีแต่อย่างนี้หมดเลยทั้งรถนี่เขาซื้อไหม
คือเขาสิให้ราคา
ดินยางไรเลย นายจ้างกับใบเขาผมว่าฝนตก มีแต่เร็วๆอย่างเดียวครับ <laughs> นี่เธอบอกเร็วๆอย่างเดียวนายจ้าง ฝนจนเศร้าถิ่มซื่อๆบ่ได้เศร้าเมียเลยถามเขาเจ้าเลยถามเกมเลยแม่นบ่เกม
วัดขี่บนย่อกับบนย่อครับ
อดเอาเตี้ย
เอา
นายจ้าง
ลูกเมียเห็นก็จะภูมิใจไร
เออ
มันบ่เต็มรถบ่ให้เศร้า
โอ้นี่ลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานเด้อยังเห็นงานอยู่นี่เด้อ ลำบาก
ปลาพุ่นหลายอยู่ที่นั่นน่ะ
ยามเมาว่าไทยดอกยานคนบ่เบิ่งมา
ไอ้ก็ เอาเบิ่งหัวมันจากบาทเนี่ย
เอ้ยโอ้ยมันพัน
โอ้ย
ขายพันขายพันเด้อขายพันเด้อพุ่นน่ะ
นี่ครับใหญ่ๆครับ
ต้นบ่
ต้น
เราตันยงบ่ นี่ก็เบิ่งเต็มฝนตก มาถึงลาดนะครับผม ตั้งในเกาตันนะครับ
แผ่นดินกว้างใหญ่ดันไม่ไปเกิด สวยต่อไปเถิดเกิดเป็นคนไทย รัฐบาลเอาใจแต่พวกนายทุน คงจะร่วมทำบุญกันแต่ก่อนมาจนชาวนาต้องไปเรียนวิชาแพะมีชีวิตย่ำแย่ต้องไปขายนา ให้กับพวกมีเงินลูกตาตีทายาทตระกูลยีนะแม่นะเอาซ้ายก็ยีขวาก็ยีดูให้